นี่เดี๋ยววันนี้เราจะขนของไปสนามบินกันครับ ดูซิว่า Toyota Tank Kei Car ขนได้หรือเปล่า ซึ่ง จากประสบการณ์วันก่อนที่ใช้ Nissan Roox มา ผมว่าขนได้สบายมาก เพิ่มความบันเทิงทุกการเดินทางด้วย Android Box รองรับกับรถที่ใช้ CarPlay แบบเสียบสายทุกรุ่น สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Official at เอ ไอ Box ที เอช นี่เดี๋ยววันนี้เราจะขนของไปสนามบินกันครับ ดูซิว่า Toyota Tank Kei Car ขนได้หรือเปล่า ซึ่ง จากประสบการณ์วันก่อนที่ใช้ Nissan Roox มา ผมว่าขนได้สบายมาก อันนี้ อันนี้ อ๋อ มันปรับตรงนี้ได้ ฮึบ ใช่ไหม นี่ นี่คือ ขนของมา ได้แน่ๆ อันนี้ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราอาจจะต้องดันเบาะไปอีกนี่คือเราปรับมาสุดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวลองดู ผมเลื่อนมาสุดตรงนี้ ไปดูซิ อันนี้เป็นยังไง นี่ประตูเลื่อนไฟฟ้า นี่ โอ้โห ที่แถวสองคือเหลือๆ อ่ะ อันนี้คือปรับมาว่ากะว่าอาจจะวางของได้ประมาณนี้ แต่นี้ถ้าเป็นแบบปรับเบาะแถวสองดันสุด เหมือนกันเลย เหมือนนิสสันรุกโซนก่อนเลย นี่ ตรงนี้จะปรับนี้ก็ได้นะ นี่มีที่ปรับด้านใต้นะครับ แมนนวล ประมาณนี้เลย ดันเข้าไปอีกนิดนึง ผมว่ากระเป๋า น่าจะต้องใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวเลื่อนเบาะนี้เข้าไปหน่อย ซึ่งถ้าเป็นลุคอะมันมีตรงนี้เบาะปรับเลื่อนได้เลย ถ้าเป็นอันนี้ต้องใช้อันนี้ครับ แมนนวลจากคนด้านหน้า โอเค นี่มีถุงห้อยแกงเหมือนกัน แต่คือวัสดุอะไรเงี้ย ก็ ผมว่านิสสันลุคมันดูดีกว่าแฮะ โอเค เดี๋ยวลองขนของกันดูก่อน วันนี้เราจะรีวิวแบบ ขนของก่อนแล้วกัน อันนี้ แต่ว่าอันนี้เหมือนเข้าใจว่ามันดึง มันดึงเบาะแบบลงมาอย่างนี้ได้ ไม่แน่ใจว่าทำยังไง อันนี้ประมาณ เออ มันมีวิธีอยู่ นี่ flap ซี อาร์ เอส ไม่รู้คืออะไร นี่มันมีวิธีอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวมาลองกัน ขนของก่อน นี่ดูสัมภาระขากลับของเราครับ จะใส่ไหวไหมเนี่ย แต่ป๊าป๊าว่าได้แน่นอนครับ นี่ บทสรุปครับ เลื่อนเบาะแถวหลังไปสุดเลย แล้วก็ยกหัวหมอนขึ้นนิดนึง มันจะได้ไม่ติดตรงนี้ แล้วก็วางสามสองนิ้วอยู่ข้างล่างครับ สามเอ็ดนิ้วอยู่ข้างบน ยี่สิบนิ้วอยู่ข้าง และกระเป๋างอกไปที่หนึ่งอยู่นี้
และ
อือฮึ
ใบที่สองใบ
ไหน ใบที่สองมันหนักมาก
ใบที่สองใบที่สามมันอยู่นี่
โอเค ใบที่สองไว้อยู่นี่ หนักมาก อันนี้เราเลื่อนเบาะหน้ามาสุด อันนี้เสื้อผ้าเก่า แล้วก็ อ่ะ ตรงนี้ก็เลยยังมีที่วางขาอยู่
และอันนี้คือกระเป๋าป้าอันที่ห้าล้าน
นี่ <laughs> สุด อ่ะไป เราไปกันต่อดีกว่าครับ
ยืนได้เหมือนเดิมอ้อย
เอาหัวยืนได้ใช่ไหม
ผล
หัว โอเค มันโล่งดีใช่ไหมครับ
โบะ
อือฮึ
โบะ
โอเคครับ
โบะ
เรียบร้อย ไป เราไปเที่ยวกันต่อก่อนจะไปสนามบินครับ นี่
มากได้เหมือน
ไปกัน โอ้โห คันนี้เป็นพุชสตาร์ทครับ
นี่เป็นม่าน
อ๋อ มีม่านหลังด้วย อ่า
แม่เขายกแล้วเจ็บมือมาก
จริงเหรอลูก ทำไมล่ะครับ หนักเหรอเอามอเตอร์ก็มีใช่ไหม
เป็นแบบไม่เกี่ยว
โอเค
แต่บ้านก็ไม่มีอ่ะอ่ะ
นี่ อ่า ตรงนี้แมนนวลสุดๆ เห็นครับ เห็นครึ่งหนึ่ง ด้านหลัง นี่กระจกแบบ
หัวหนูชี้ หัวตาชี้อ่ะ
ตัวชี้เหรอ โอเค ปัดปัดลง นี่ ข้างหลังแอร์เป็นไงครับ โดนไหมครับ
อือฮึ
คือแบบภายในดูแบบโบราณเหมือนกัน นี่ อุ้ยนี่รถเรารถเก่าของอากง ปาเจโร่ นี่ ว้า
ไหนอ่ะ
วนี่ไง
โอ้จริงด้วย
อืม ตรงนี้จอดได้หนึ่งคันพอดี ชืบ เท่าไหร่ สิบห้านาทีสองร้อยยี่สิบเยน ปึ๊บ อ่าเราไปถ่ายรูปแป๊บเดียว โอเค จอดรถแล้ว น่าจะสามสิบนาทีพอดี นี่มันขึ้นว่าเต็ม เราจอดเบอร์อะไรวะ ช่องจอดเบอร์สอง โอเค ก็ สอง สีฟ้า สี่ร้อยสี่สิบอ่ะ ลืมไปเอาเหรียญก่อน อุ๊ย บัตรได้ แต่ว่าเราใช้เหรียญละกัน โอเค สี่ร้อยสี่สิบครับ
วี วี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 
ฮึบอีกสามร้อย เห็นนะ
มา
ฮึบ อ่ะ ไม่ได้ฮึบ อ่ะร้อยหนึ่ง เอ้าทำไมไม่ได้ ก็
รั่วหรือเปล่า
เหรียญร้อยไงร้อยเยน อ่าได้แล้วเรียบร้อย รีซิปคืออะไรสีเขียว อ่าไม่ได้อีกอ่ะ อ่ะได้ ฮึบไป ที่ไม่ได้เพราะเราอ่านไม่ออก
ต่อไปเราไปไหน
ไปไปศาลเจ้าแล้วเราก็ไป
สนามบิน
สนามบินกันครับ
สนามบิน
ดูสิ ซากุระตลอดทาง ไฟแดง นี่เราจะทดสอบตัว Lane Departure Warning นะมันเตือนจากโทรศัพท์ สาม สอง หนึ่ง